รู้ไหมคะว่าเวลาเป็นต้อกระจกมีหลายชนิดมากๆเลยนะคะ และแต่ละชนิดเนี่ยก็อาการไม่เหมือนกันค่ะ อย่างต้อกระจกชนิดนี้นะคะ เรียกว่าต้อกระจก PSC Posterior Capsular Cataract ต้อกระจกชนิดนี้นะคะ อาการแปลกค่ะ อาการเนี่ยจะตามัวเมื่อเจอแสงสว่างจ้าๆแต่ว่าพอมืดๆเนี่ยอาการตามัวเนี่ยจะดีขึ้น พอเวลามีแสงสว่างมากๆนะคะรูม่านตาเราอะจะหดเล็กค่ะพอหดเล็กเนี่ยมันก็จะไปโดนตรงที่เป็นต้อกระจกที่ขุ่นพอดีนะคะ หรือว่าตรงที่เป็น PSC นั้นพอดีแต่พอที่มืดๆนะคะ ม่านตาเราก็จะขยายใหญ่มากขึ้น แสงก็เข้าได้มากขึ้นทำให้คนไข้เนี่ยชัดมากขึ้น ลักษณะการขุ่นของต้อกระจกชนิดนี้นะคะ ก็จะอยู่ขุ่นเฉพาะด้านหลังนะคะ ส่วนของที่อยู่ตรงถุงหุ้มเลนส์ส่วนหลัง มักพบได้ในคนที่อายุน้อยนะคะ สัมพันธ์กับกลุ่มคนที่เป็นโรคเบาหวาน กินยาสเตียรอยด์หรือเป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคภูมิคุ้มกันในตัวเองเช่น เอส แอล อี หรือว่ารูมาตอยด์การผ่าตัดสำหรับเคสแบบนี้นะคะ ก็คือใช้การผ่าตัดสลายต้อกระจกค่ะ ที่เรียกว่า phacoemulsification นะคะ จะเปิดแผล สอง มิลนะคะ แล้วก็ดูดเอาเลนตาที่ขุ่นเนี่ยออกไป แล้วก็ใส่เลนตาเทียมใหม่เข้าไปแทนค่ะ เวลาผ่าเสร็จแล้วนะคะ คนไข้เนี่ยก็จะมองเห็นทันทีค่ะ เปรียบเสมือนการเปิดม่านให้แสงเข้าได้นะคะ คนไข้ก็จะสว่างแล้วก็มองเห็นแบบทะลุออกไปได้เลย ถ้าใครนะคะมีอาการรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราตามัวตอนกลางวันแต่ก็ตอนกลางคืนเนี่ยกลับสว่างให้รีบมาตรวจนะคะ อาจจะเป็นต้อกระจกชนิด PSC ก็เป็นได้ค่ะ